ผมเกิดมาผมยังไม่เคยรู้มาก่อนเมื่อ3วันที่แล้ว4วันที่แล้วผมยังไม่รู้ว่ามีคนจีนมาเป็นขอทานในประเทศไทย แต่พอเรารู้ใน3วันดูดิเราจับกันปึ้งปังปังปัง6-7 คนนี่คือที่เราเจอเรามีข้อมูลนะคนที่3นะครับบอกผมว่าไม่รู้ว่าประเทศไทยเนี่ย ผิดกฎหมายในส่วนของการขอทานผมก็ถามกลับว่าแล้วที่ประเทศจีนน่ะผิดไหมเขาบอกว่าประเทศจีนไม่ผิดผมบอกอ้าวถ้าไม่ผิดกฎหมายที่จีนทำไมไม่ขอที่จีนล่ะเขาบอกว่าที่จีนน่ะขอทานเยอะมาก ผมก็ชวนผมคิดเลยว่าอ้าวมันเยอะจนรายได้ มันเบียดกันหรือเปล่าแล้วผมมองในช่วงของฟรีวีซ่า เราไม่รู้นะครับว่าในช่วงของฟรีวีซ่าเนี่ยมันมีธุรกิจแบบใหม่เกิดขึ้นไหมว่า เอาคนพวกนี้ import เข้ามา เพื่อที่จะ มาหากินแบบนี้หรือเปล่า
กรณีแรกที่เจอนะครับ พาสปอร์ตหมดอายุไปแล้วนั้นก็จะวีซ่าฟรีหรือไม่ฟรีนั้นเนี่ยถ้าหากว่าพาสปอร์ตหมดอายุอย่างไรก็เข้าประเทศไม่ได้ก็คงต้องสืบสวนกันไปต้องให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบก่อนว่าเข้าเมืองมาได้อย่างไรนะครับส่วนกรณีของการเข้าเมืองนะครับถ้าหากว่าโดยฟรีวีซ่านั้นเนี่ยต้องเรียนว่าเจ้าหน้าที่ตม.ผมเชื่อว่าคงจะมีวิจารณญาณพอสมควรนะครับถ้าหากว่าเจอลักษณะบุคคลที่เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรที่ต้องสงสัยคงจะต้องมีการตั้งคำถามกันก่อนไม่น่าจะเกี่ยวกันนะครับ